สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ เป็นการเล่าประสบการณ์อีกแล้วทุกคนก็คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับที่แก้มเคยทำ ฟาร์มน้องหมาแล้วกันเนาะฟาร์มเล็กๆทุกคนก็คือเลี้ยงน้องหมาพันธุ์ปอมๆค่ะ เมื่อก่อนคือแก้มชอบเลี้ยงน้องหมามากทุกคนก็เลยคิดว่าเอาความชอบอะ มาทำเป็นธุรกิจดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเริ่ม คิดที่จะเพาะพันธุ์น้องปอมๆนะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเขาฮิตมากๆเลยเนาะช่วงที่น้องเขาดังอ่ะทุกคนคือน้องน่ารักมากนะคะ แล้วแก้มก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มเลี้ยงนะคะ เผื่อใครคิดอยากจะทำธุรกิจนี้นะคะ แล้วก็คิดว่ามันจะต้องแบบทำอะไรบ้างนะคะ ลองมาฟังประสบการณ์ของแก้มดูก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ลองคิดว่ามันเหมาะกับเราไหมนะคะ ต้องฟังกับแก้มก่อนนะ อันดับแรกเลยนะคะ ทุกคนก็จะมี1คือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ2สถานที่เลี้ยงนะคะ3อาหารที่เราจะเลี้ยงเขาอ่ะ แล้วก็4จะเป็นโรคต่างๆนะคะ แล้วก็5เลยก็คือการขายของเรานะคะ ว่ามีอะไรแบบไหนบ้างเนาะ5อันนี้แหละเดี๋ยวแก้มจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คืออันดับแรกของแก้มเลยนะ แก้มก็เริ่ม หาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนทุกคน ก่อนที่แก้มจะหาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะ แก้ม ก็ซื้อมา3ตัวเลยนะ ครั้งเดียว3ตัวเป็นตัวเล็กๆอะทุกคนประมาณ2เดือน2เดือนถึง2เดือนครึ่งอย่างนี้นะคะ ก็ราคาหลักแบบว่า โอ้ยถ้าย้อนไปกี่ปีอะทุกคนนานอยู่นะคะ ก็ประมาณ6ปีได้เลยนะ 6-7 ปีแหละนะคะ ก็ ซื้อมาตัวเล็กเอามาเลี้ยงดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะฝึกตัวเองด้วยแหละทุกคนว่าเขาเป็นนิสัยยังไงเราเลี้ยงไหวไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณ3ตัวตกตัวละ ตอนนั้นซื้อมาตัวละ 7,500 ถึง 8,500 นะคะ เป็นเกรดกลาง เกรดเลี้ยงไม่ได้แบบว่าเกรด แข่งขันหรืออะไรเงี้ยนะคะ เกรดเลี้ยงเล่นเลยนะราคานี้นะคะ ทีนี้ก็เลี้ยงมาแหละทุกคนเลี้ยง แบบเลี้ยงที่บ้านนะคะ สถานที่ที่แก้มเลี้ยงก็คือที่บ้านเนาะ ถ้าใครแบบว่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมวขายอ่ะ ทำเป็นฟาร์มอะไรเงี้ย ก็เลี้ยงที่บ้านได้นะ ถ้าสถานที่กว้างนะคะ ส่วนที่แก้มเลือกที่บ้านเพราะว่าบ้านแก้มอ่ะมันมีสถานที่กว้างทุกคน สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ ที่จอดรถนี่นั่นก็ได้นะคะ มีลานกว้างหน้าบ้านนั่นเอง แล้วก็มีต้นไม้มีอะไรอย่างงี้นะ ก็คือเลี้ยงได้นะคะ ก็เลยเลือกเป็นสถานที่บ้านตัวเองคิดว่าเราจะแบบไม่ได้เปลืองไม่อะไรนะ เพราะว่าแก้มรู้จักพี่คนนึงนะ ที่แกก็เลี้ยงน้องหมา เอาไว้เพาะพันธุ์เหมือนกัน แล้วคือจะต้องเช่าอ่ะ ทุกคนนึกออกไหม จะต้องเช่าสถานที่ให้เขาอยู่ เพราะว่าที่บ้านไม่เอื้ออำนวย แก้มก็เลยมองว่าตรงนั้นน่ะมันจะเสียค่าเช่าฟรีนะ แต่ว่าจริงๆพี่เขาก็หาแบบประมาณราคาแบบ 2-3 พันอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกคน แต่ว่ายังไงก็มันก็เป็นรายจ่ายไง คือมันก็จะไม่เหมาะกับที่เราจะเอามาทำธุรกิจเนาะ ถ้าเรามีเสียอย่างนั้นนะเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้แก้มก็ เริ่มเลี้ยงนะคะ จากที่ชอบเนาะ ประมาณนี้ เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วก็ ไปเจอโรคอะทุกคนเขาเรียกว่าโรคไส้อะไรนะโรคไส้อะโรคลำไส้ในน้องหมาทุกคนถ้าน้องหมาเป็นโรคนี้ในระยะเวลาที่แบบว่า เดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยคือตายสถานเดียวเลยทุกคน อยู่ยากนะคะดูแลยากเนาะมันก็มีวิธีดูแลอยู่นะคะว่าแบบเอาไข่ขาวนู่นนี่นั่นอะไรดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยากก็คือรอดยากมากๆเลยนะคะ นอกจากจะมีไอ้3ตัวนี้นะคะของแก้มนะเขาชื่ออะไรนะถุงเงินถุงทองเท่าที่จำได้นะถุงเงินถุงทอง แล้วก็ถุงอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะทุกคนเนาะก็เลี้ยงไปอันนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่ดูแลมากแล้วคือเหมือนกับว่าเขาเป็นโรคลำไส้นี่แหละทุกคนติดกันหมดเลยถ้าตัวนึงเป็นเราต้องรีบแยกนะทีนี้ของแก้มเรียบเลยนะคะทั้ง3ตัวอ่ะไม่เป็นไรทีนี้แก้มก็เลยซื้อมาใหม่นะคะพอรู้จักโรคนี้แล้วนะก็ซื้อมาในเกรดที่แบบคิดว่าเอาไว้เพาะพันธุ์เลยนะคะจาก 7-8 พันแล้วก็เริ่มมาซื้อหลักหมื่นอัพถึง 20,000 แล้วแก้มก็ ซื้อในราคา มีพวกเขาชื่อเนาะแซลมอนนะคะแซลมอนชาเย็นซูชิราเมงอะไรอย่างงี้นะคะก็หลักราคาอยู่ที่ 12,000 นะคะถ้าขนปุยๆหน้าหมีหน่อยก็จะเริ่ม 15,000 ขึ้นไปแล้วนะคะ แต่ว่าแก้มได้มาในราคาที่ถูกนะตัวหนึ่งอ่ะคือไอเนี้ยไอเจ้าราเมงนะคะเป็นน้องหน้าหมีนะแล้วก็ขนสวยเลยนะแล้วก็ ราคาประมาณ 13,000ซึ่งตัวนี้เป็นปาร์ตี้นะเป็นปอมปาร์ตี้เขาเรียกปอมพันปาร์ตี้นะคะแล้วก็อีกตัวนึงที่แก้มซื้อมาแพงสุดเลยก็คือไอเจ้าตัวซูชิตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า black tan นะคะ black tan คือเป็นลายเขาก็คือดำขาวแล้วก็มีป่านมีจุดอะไรตรงตาม นั่นแหละทุกคนราคาคือมันแรงขึ้นนะยิ่งสีอะไรเงี้ยคือราคาแรงขึ้นแก้มก็คิดว่าแก้มเล่นราคานี้ก็โอเคได้หลักหมื่นเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลี้ยงมาแหละทุกคน โอเคเนาะ ทีนี้เราก็มาเลี้ยงทีนี้ใครมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยากลองดูก็เลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ ทีนี้มาก็จะเป็นสถานที่แก้มเลือกเลี้ยงที่บ้านนะคะทุกคนก็สามารถวิ่งเล่นได้นะคือการเลี้ยงน้องหมาคือมันถ้าใครเลี้ยงแบบไม่มีกรงเลยก็ได้นะแต่ว่าคุณจะต้องดูว่าแบบว่ามีพวกงูเงี้ยวเกี้ยวขออะไรไหมหรือแบบ มีรั้วรอบขอบชิดไหมอะไรแบบนี้นะคะของแก้มก็จะเป็นแบบว่าทำกรงขึ้นมาด้วยเป็นแบบเหมือนที่กั้นอะเวลาที่แบบว่า แขกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแก้มก็จะแบบว่าให้เขาอยู่ในกรงหรือ ตอนนอนให้เขาอยู่ในกรงให้เรียบร้อยแล้วก็ตอนเช้ามาก็มาปล่อยเขาอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่านะคะทุกคนถ้าเลี้ยงแบบว่าใส่กรงอย่างเดียวสงสารเขาเนาะมันจะมีความเครียดนะ ไอ้น้องหมาพวกนี้มันจะมีความเครียดนะถ้าเรารักเขาก็ควรที่จะแบบว่ามี เวลาที่แบบเหมือนใครที่เลี้ยงหมาอยู่แล้วทุกคนก็จะมีแบบว่าเห็นไหมพาไปเดินเล่นนะคะใส่ปลอกคอพาไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแก้มก็ทำทุกอย่างนะทุกคนถ้าไม่มีเวลาก็ปล่อยเลยปล่อยจากกรงนะคะวิ่งเล่นที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นเลยเนาะก็ เนี่ยแหละแต่ว่าส่วนใหญ่แก้มก็จะเจอปัญหาที่แบบว่าบ้านแก้มอ่ะมันมีแบบคนแบบสมมุติว่าญาติเยอะอ่ะมีพี่มีน้องมีหลานอะไรเงี้ยชอบเข้าบ้านแล้วประตูชอบเปิดแล้วคือแบบ ก็ไม่ค่อยปิดอ่ะนึกออกไหมบางทีก็แง้มๆมันก็ออกไปได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างนึงคือเวลาที่เราไปตามหมาเราอ่ะ มันอาจจะแบบได้ไปคุยกับตัวอื่นนึกออกไหมแล้วอาจจะมีแบบติดหมัดติดอะไรอย่างเงี้ยกลับมานะคะก็นี่แหละดูแลรักษายากด้วยนะคะนี่เลยนะคะก็รวมไปเลยเรื่องที่3ที่4คืออาหารแล้วก็โรคนะทุกคนที่ควรระวังก็คือโรคอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะทุกคนก็นั่นแหละเห็บหมัดนะคะเห็บหมัดแล้วก็โรคลำไส้ ส่วนใหญ่ลำไส้ก็ ถ้าผ่านเด็กๆไปแล้วก็โอเคก็คือจะไม่ค่อยมีปัญหาโรคนี้ถ้าผ่านเด็กๆไปแล้วรอดคือเขารอดนะคะส่วนอาหารก็ไม่ใช่โรคที่มาเกี่ยวกับอาหารใช่ไหมอาจจะมีแบบว่า อาหารเขาเนี่ยห้ามแบบเป็นกระดูกหรืออะไรอย่างนี้เลยอ่ะคือห้ามให้เขาแทะกระดูกนะคะ แบบนี้เลยนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นไปติดคอเดี๋ยวนู่นนี่นั่นเยอะนะคะไปหาหมออะไรอย่างนี้อีกนะคะ โรคที่ควรระวังอีกก็คือเห็บหมัดอ่ะมาแน่นอนทุกคนคิดดูว่าแก้มคิดว่าแก้มรักษาความสะอาดแบบว่ามีผงกันอันนี้ด้วยนะโรยกันอย่างเงี้ยแล้วก็อาบน้ำให้เขาหรืออะไรเงี้ยนะ มีฉีดนะแม่นี่คือแบบนู่นนี่นั่นมาทำให้ตลอดเลยผงโรยเห็บหมัดอะไรเงี้ยตลอดเลยนะคะทุกคนเรื่องนี้คือคุณต้องดูแลดีจริงๆต้องได้อาบน้ำบ่อยๆอ่ะ ที่บ้านแก้มก็ค่อนข้างที่จะป้องกันยากนิดนึงเพราะว่ามันชอบน้องหมาแก้มแบบมันชอบวิ่งออกนอกประตูเหมือนแบบวิ่งในบ้านไม่พอใจคุณต้องแบบเห็นหมาตัวอื่นแล้วคือแบบอยากไปวิ่งเล่นกับเขาอ่ะนึกออกไหมก็บางทีก็อาจติดเห็บติดหมัดมาแล้วมันก็ดูแลรักษายากคือแก้มอ่ะตอนที่แก้มเลิกทำอ่ะทุกคนนึกออกไหมบ้านแก้มที่มีเห็บหมัดอ่ะ เกือบปีนะกว่าจะหายไปนะคะก็ประมาณ 5-6 เดือนยังมีน้องเห็บน้องหมัดแบบไอเห็บสิเห็บหมัดอ่ะยังมีแบบตามพื้นเลยนะคะเล็กๆอ่ะ โอ้โหรักษานานมากแล้วก็เลยนั่นแหละประมาณนี้แต่ถ้าทุกคนต้องแบบถ้าใครเลี้ยงก็ต้องระวังเรื่องนี้ต้องดูแลอย่างดีค่ะถ้าอาบน้ำนี่นั่นให้เขาบ่อยดูให้เขาบ่อยก็ แต่ก็มีอ่ะแก้มคิดว่ายังไงก็ต้องมี เพราะว่ามันเกิดจากอันนี้ด้วยนะคะประมาณนี้เลยนะส่วนอาหารนะคะทุกคนอาหารก็คือ ของแก้มนี่จะให้กินเป็นแบบ อาหารเปียกอะเขาเรียกอะไรซื้อมาที่มันเป็นอาหารเปียกเลยอะค่ะสำเร็จอะนะแล้วก็จะมีพวกอะไรอีกอะ อาหารที่เราคลุกเองทำเองด้วยนะเพื่อที่เขาจะได้แบบว่าสารอาหารเพียงพอทุกคนต้องมีการต้มไก่ฉีกไก่ทำบดอะไรเงี้ยคือ ค่อนข้างที่จะไอ้นี่นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากบำรุงเขาใช่ไหมก็หนักอยู่นะเรื่องอาหารอะอาหารหนักเลยแล้วก็จะมีสติ๊กอะไรอีกที่แก้มชอบซื้อมาให้เขาสติ๊กนู่นนี่นั่นนะคะให้เขาแบบต้องมากินขัดฟันนะทุกคนนึกออกไหมขัดฟันอีกนะถ้าขนยาวถ้าใครพอมีเวลามีตังค์อ่ะถ้าเลี้ยงน้อยก็ไปตัดที่ร้านอย่างเงี้ยนะคะหรือตัดเองอะไรประมาณนี้เลย คิดดูว่าแก้มกลายเป็นช่างตัดผมน้องหมาไปแล้วอ่ะเพราะว่ามันเปลืองนะคะเวลาเข้าไปอ่ะตัวนึงก็อยู่ที่ประมาณ 300-400 เลยนะแล้วเรามีหลายตัวไงไม่ได้นะคะก็ทำเอง ทุกอย่างเลยนี่แหละก็ประมาณนี้ถ้าใครไม่รักหมาจริงๆทำไม่ได้นะคะแต่เรารักเลยเราก็ทำได้นะคะก็ประมาณนี้เลยเนาะลองดูว่าแบบ ฟังมาไม่ใช่แค่เลี้ยงธรรมดานะใช่ไหมล่ะก็เราก็ดูแลดีๆใช่ไหมคะ ประมาณนี้เลยนะคะก็อีกอันนึงทีนี้ก็จะเป็นเรื่อง อะไรอีกอะทุกคนเรื่องการผสมพันธุ์อันนี้สำคัญนะ เรื่องการผสมพันธุ์นะทุกคนคือทุกคนก็ต้องไปศึกษาด้วยนะแก้มก็ศึกษานะเพราะว่าบางทีเราก็รักน้องหมาเนาะบางตอนแรกอะเราคิดว่าเขาจะแบบว่าให้ลูกเราได้ตลอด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 นึกออกไหมเหมือนเราเลี้ยงหมาปกติอะแล้วเราก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะต้องคลอดปีนึงครั้งนึงหรือต้องคลอดกี่ปีได้หรืออะไรเงี้ยถ้าแก้มไปศึกตอนแก้มไปศึกษาไปอ่านนะแก้มไม่มั่นใจคิดว่าน่าจะแบบสุดๆของน้องหมานะถ้าให้เขาท้องแล้วคลอดในชีวิตเขานะแล้วอายุเขาจะยืนคือ ไม่ควรเกิน4ครั้ง ต่อแม่พันธุ์นั้น เพราะฉะนั้น ถ้าเกิน 4,000 ก็คือเหมือนกับว่าอายุเขามันก็จะแบบลดลงไปเรื่อยๆก็คือ ในชีวิตเขาอะคลอด4ครั้งนี่ถือว่าหนักแล้วในชีวิตน้องหมานะอันนี้ที่แก้มไปอ่านมานะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยแต่ว่าแก้มไม่แน่ใจอะคือว่าแต่ละที่เขาอาจจะแบบ ให้คลอดเกินไหมหรืออะไรยังไงอะแต่ด้วยความที่เรารักน้องหมาเราก็มองว่าเฮ้ยจริงเหรอถ้าเกิน4ครั้งแล้วคือแบบ ไม่ได้แล้วเหรออะไรเงี้ยเราก็มองว่าค่าใช้จ่ายนะทุกคนถ้าเขาคลอดให้เรา4ปีหลังจากนั้นเราต้องเลี้ยงเขาตลอดไปเลยนะ ถ้าเราแบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรเงี้ยแก้มก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นแก้มแก้มก็เลยตัดสินใจว่าจะให้เขาคลอดแบบไม่เกิน4ครั้งแบบนี้นะคะ ประมาณเนี้ย เรากลัวเขาแบบเป็นอะไรแล้วก็ด้วยลูกที่ออกมากลัวแบบไม่สวยด้วยประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ นั่นแหละก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงเขาระยะยาวใช่ไหมล่ะเพราะว่าเขาอายุยืนใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้อีกนะทุกคน ถ้าใครแบบว่าไม่ได้เลี้ยงคู่มีพ่อพันธุ์ แต่มีแต่แม่พันธุ์ใช่ไหมคะก็สามารถเอาไปทับเขาเรียกว่าอะไรเอาไปผสมพันธุ์เอาไปผสมพันธุ์ได้ก็จะมีหลัก300ถึงหลักพันเลยนะคะก็นั่นแหละ แล้วแต่สายพันธุ์ที่แพงไม่แพงนะคะมีหลัก 3,000 4,000 ด้วยประมาณนี้ก็คือไปผสมพันธุ์กับเขาได้ประมาณนี้เลยนะคะส่วนตัวแก้มอ่ะแก้มมีคู่มีตัวพ่อพันธุ์1ตัวนะคะ ตอนแรกมี2ตัวก็หายไป1ตัวเหลือ1ตัวก็นอกนั้นเป็นแม่พันธุ์อะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นเลย ก็ใช้ประมาณนั้น ทีเนี้ยพอเขาท้องแล้วทุกคนมีการทำคลอดอีกนะยากอยู่นะแล้วก็กลัวเขาตายเพราะว่าเขาตัวเล็กนะทุกคนแต่ก็ ถ้าเราไม่ซีเรียสมากก็ให้เขาคลอดตามธรรมชาติแต่จริงๆถ้าไม่ดูแลเขาเขาจะชอบนอนทับหรือแบบ กินลูกอะนึกออกไหมทุกคนนั่นแหละอันตรายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่น้องหมาคลอดทุกคนเลยไปดูไง ต้องดูต้องเฝ้าเพื่อที่จะแบบเนาะคลอดออกมาก็ต้องให้รอดทุกตัวอะไรประมาณนี้นะคะนี่นะคะทุกคนการขายอีกนะการขายการส่งอ่ะการขายคือเราก็นั่นแหละโพสต์ไปตามอะไรเงี้ยหรือคนรู้จักเราหรือแบบเราจะทำเพจทำอะไรแล้วแต่เราตามความสามารถการขายเลยนะอันนี้คือไม่กล้าการันตีเลยว่าแบบว่าต้องทำยังไงถึงขายได้นะคะก็เหมือนการขายทั่วๆไปเลยคือคุณต้องทำให้คนรู้ก่อนว่าคุณ ขายโอเคไหมอาจจะทำเพจเพื่อความน่าเชื่อถือเฟซของคุณช่องทางต่างๆก็แล้วแต่เนาะทีนี้การส่งอะทุกคนมันก็จะมีหลากหลายนะก็คือไปส่งเองขับรถไปส่งเองแต่ถ้ามันไกลล่ะก็จะมีเครื่องบินมีรถทัวร์อย่างนี้นะคะแล้วแต่ราคาเลยที่แก้มเคยส่งนะรถทัวร์อยู่ที่ประมาณ800ถึง 1,200 นะคะส่วน รถทัวร์ประมาณ300ถึง800ค่ะแล้วแต่ที่ไกลใกล้แล้วก็มีส่งเครื่องบิน เครื่องบินนี้แก้มไม่เคยส่งมีแต่แก้มเคยรับอะทุกคนนึกออกไหมแก้มไปรับที่สนามบินเลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะก็เห็น นั่นแหละประมาณนั้น ค่ะ แล้วก็มีแบบว่ารับแบบว่าเขาขับรถมาส่งเองบางคนเขารักน้องหมามากทุกคนเขาก็จะแบบขับรถมาส่งเลยไกลก็ช่างอะไรเงี้ยคือเราซื้อหลักแบบ 15,000 ถึง 20,000 อย่างเงี้ยเขาก็จะขับรถมาส่งเลย เขารักน้องหมาจริงๆนะ บางฟาร์มคือแบบรักมากๆอะไรเงี้ยนะคะเราก็ควรที่จะหาฟาร์มที่อยู่ใกล้แหละทุกคนแก้มคิดว่าน่าจะเหมาะนะคะถ้าใครจะทำนะ นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวล ก็นั่นแหละทุกคนลองฟังดูว่าฉันไหวไหมฉันฟังแล้วฉันรู้สึกว่าฉันอยากขายเนี่ยฉันจะไหวไหมนะคะหนักๆจะอยู่ที่อันนี้ด้วยนะทุกคนอยู่ที่อาหารทุกคนคุณต้องเลี้ยงเขาตลอดเลยนะค่าอาหารน่ะมันจะคุ้มไหมอ่ะนะคะก็ลองคิดดูเอาแล้วกันเนาะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่แก้มอยากจะพูดคือมันก็จะมีเกี่ยวกับใบเพชรด้วยนะการทำใบเพชรใบเพชรคือใบเหมือนใบเกิดเขานั่นแหละว่า เขาจะบอกเลยว่าพ่อพันธุ์พ่ออะไรแม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะได้ไม่มีการย้อมแมวกันนึกออกไหมคะ นั่นแหละก็ประมาณนี้แต่ถ้าใครแบบว่าเลี้ยงแก้มเห็นนะส่วนตัวแก้มอ่ะ เล่าประสบการณ์โดยตรงเลยว่า น้องๆเขาทำฟาร์มปักน้องปักมันก็จะง่ายทุกคนนึกออกไหมน้องปักอ่ะคือเป็นปักเลยอ่ะปัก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 แต่ว่าปอมอ่ะมันมีหลายเกรดอีกทีนี้ทุกคนเกรดเลี้ยงเล่นเกรดเลี้ยงธรรมดาเกรดหน้าหมีเกรดขนฟูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลายอีก ซึ่ง <laughs> ลูกเล่นเขามันแบบเยอะมันก็ยากสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะบางที มันผสมมาทุกคนมันก็ผสมกับสายพันธุ์อื่นแต่หน้าตานะตอนเด็กอ่ะมันเหมือนปอมอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันก็เหมือนแบบกลัวที่จะย้อมแมวด้วยนะอันเนี้ยนะนึกออกไหม นั่นแหละยากแก้มก็คิดอยู่ว่าเอ้ยทำไมฉันชอบน้องหมาที่มันแบบ ดูยากจังอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าน้องอ่ะเขาทำปักอ่ะปักก็คือเป็นปักเลยมันก็จะง่ายอะไรเงี้ยแต่ปอมมันก็จะแบบเยอะนะเห็นไหมก็จะมีขนสีนั้นสีนี้อะไรเยอะแยะก็คือแพงแพงขึ้นนั่นแหละที่จริงปักมันก็แพงอยู่นะทุกคนถ้าพูดถึงนะถ้าแก้มเห็นอ่ะขายกันหลัก 5,000 ถึง 8,000 เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็น้องหมาอื่นๆพวกลาบราดอร์พวกอะไรนะ เยอะแยะนะคะนั่นแหละก็ลองคิดดูถ้าทุกคนอยากทำนะก็ลองคิดดูว่าเอ้ยจะปักไหม จะปอมไหม จะพวกแบบ อะไรไหมอย่างเงี้ยนะคะน้องแมวเหมือนกันนะก็จะประมาณนี้นะคะนี่แหละเป็นประสบการณ์ของแก้มที่เล่าให้ฟังนะคะก็เอาไว้ให้ทุกคนเป็นพิจารณาแล้วกันนะว่าเหมาะกับที่จะทำไหมนะคะแล้วก็มีเวลาให้เขาไหมส่วนตัวแก้มนั้นไม่มีเวลานะเพราะที่ได้เลือกทำเพราะว่าแม่ป่วยนะคะทุกคนแม่ป่วยซึ่งจริงๆแล้วแก้มทำงานต่างจังหวัดใช่ไหมแก้มก็จะฝากแม่เลี้ยงที่บ้านนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์อาจจะกลับมาหรือไม่ได้กลับมาแต่ว่าทุกสิ้นเดือนจะต้องมีซื้ออาหารไว้อะนะคะแล้วก็บอกแม่ว่าแม่ก็เทอาหารเม็ดให้เลยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาหารเปียกให้แค่วันละเท่านี้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากหลานแล้วก็แม่เลี้ยงอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นเลยอาบน้ำไม่ได้อาบทุกวันอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็จ้างหลานให้อาบด้วย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะนั่นแหละทุกคนทั้งหมดทั้งมวลลองฟังดูนะคะว่าเราเหมาะหรือว่าอยากทำไหมซึ่งสำหรับตัวแก้มที่ผ่านมาแก้มรู้สึกว่าหนักพอสมควรกับค่าอาหารนะคะ แล้วก็ในการเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่อยากมาเล่าให้ฟังนะคะลองเอาไปปรับใช้แล้วก็อะไรดูนะคะ ถ้าใครแบบว่าเคยทำอะไรแนวนี้แล้วประสบความสำเร็จหรือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับแก้มนะคะช่วยคอมเมนต์บอกได้เลยนะแล้วก็ถ้าชอบประสบการณ์แบบนี้นะคะก็ ลองคอมเมนต์บอกได้หรือว่าแบบอยากให้แก้มแบบลองถามมาว่าแบบแก้มพอมีประสบการณ์อันนี้ไหมเล่าให้ฟังหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะถ้าแก้มมีเดี๋ยวแก้มจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย ข้าวจี